สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย BMW ที่กำลังมาแรงมากในปี 2026 กับ BMW iX4 สีดำ Jet Black ที่บอกเลยว่ามีทั้งความหรูหราความสปอร์ตและเทคโนโลยีสุดล้ำครบจบในคันเดียว ซึ่ง iX4 รุ่นนี้ถือเป็นการต่อยอดจาก X3 แต่ถูกปรับปรุงใหม่ทั้งดีไซน์และสมรรถนะ ให้ตอบโจทย์คนที่มองหารถไฟฟ้าระดับพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อมองจากภายนอกสีดำ Jet Black ที่ใช้ในรุ่นนี้มีความเงางามและเน้นความดุดันเป็นพิเศษ เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โค้งมนแต่ยังคงความคมชัดในสไตล์สปอร์ต ไฟหน้าเป็นแบบ LED Matrix Adaptive ที่มีลวดลายไฟ DRL แบบใหม่เรียวยาวให้ความรู้สึก futuristic กระจังหน้าแบบปิดในสไตล์รถไฟฟ้าแต่ยังคง signature ไตคู่ของ BMW เอาไว้เสริมด้วยเส้นขอบสีเงินโครเมียมที่ดูหรูมาก กันชนหน้าได้รับการออกแบบให้มีช่องดักอากาศหลอกที่เน้นมิติความสปอร์ต ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 21 นิ้วสีดำด้านพร้อมคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินตัดกับตัวรถสีดำได้ลงตัว กระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบไดนามิกด้านหลังใช้ไฟท้ายแบบ LED 3D ที่มีเส้นกราฟิกใหม่ทันสมัยมาก ฝากระโปรงหลังเปิดไฟฟ้าพร้อมสปอยเลอร์เล็กๆที่ช่วยในเรื่องแอโรไดนามิกรวมๆแล้วภายนอกบอกได้เลยว่าให้ความรู้สึกพรีเมียม สปอร์ตและดุดันแบบรถยุคใหม่ เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร คุณจะได้สัมผัสกับความหรูหราที่ BMW ใส่ใจทุกรายละเอียดภายในใช้โทนสีดำเข้มตัดกับอลูมิเนียมตัดด้าน เบาะนั่งหุ้มหนังเวอร์นัสกาคุณภาพสูงนุ่มสบายปรับไฟฟ้าพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งและระบบระบายอากาศ เบาะหลังสามารถปรับเอนได้และพับได้แบบ 40 ต่อ 20 ต่อ 40 เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามต้องการ พวงมาลัยเป็นแบบ M Sport ทรงสปอร์ตหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมครบครัน หน้าจอ Infotainment แบบ Curved Display ขนาด 14.9 นิ้วต่อเนื่องกับหน้าปัดดิจิทัล 12.3 นิ้วให้ความคมชัดระดับสูงรองรับ BMW Operating System 9 ที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง Harman Kardon รอบคันให้มิติเสียงที่ชัดเจนลำโพงคุณภาพสูง 14 ตำแหน่งทำให้การฟังเพลงในรถเต็มอารมณ์มากขึ้น พื้นที่ภายในกว้างขวาง แผงคอนโซลกลางออกแบบให้ลอยตัวตกแต่งด้วยไฟ Ambient Light ที่ปรับสีได้ตามอารมณ์มีช่องชาร์จไร้สายและช่อง USB-C หอลายจุดที่รองรับการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ได้เต็มที่ ในเรื่องสมรรถนะ BMW iX4 2026 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบ xDrive ให้กำลังรวมประมาณ 400 แรงม้าแรงบิด 700 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลาประมาณ 4.6 วินาที ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถในกลุ่มนี้ ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 84 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 520 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP รองรับการชาร์จเร็วแบบ DC สูงสุด 200 กิโลวัตต์ทำให้ชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาประมาณ 29 นาทีเท่านั้น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยให้การขับขี่มั่นใจในทุกสภาพถนน และยังมีระบบช่วงล่างแบบ Adaptive M Suspension ที่สามารถปรับความนุ่มนวลหรือความสปอร์ตได้ตามสไตล์การขับขี่ ในด้านระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยขับขี่ BMW จัดเต็มมาให้ทั้งระบบ Driving Assistant Professional ที่รวม Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assistant Blind Spot Detection และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Assistant Plus ซึ่งใช้กล้องรอบคันและเซ็นเซอร์อัจฉริยะทำให้การขับขี่และการจอดรถง่ายขึ้นมาก นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนก่อนชนและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่ทำงานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง สำหรับราคาในตลาดยุโรป BMW iX4 2026 เปิดตัวเริ่มต้นประมาณ 68,000 ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 2.6 ล้านบาท แต่ถ้านำเข้าไทยแบบเต็มรูปแบบราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับออปชันและภาษีนำเข้า แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือรถไฟฟ้าระดับพรีเมียม ดีไซน์สุดหรูสมรรถนะเร้าใจ และเทคโนโลยีครบครันที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าคุณภาพสูงที่มีเอกลักษณ์ของ BMW ชัดเจน X4 รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ทั้งดีไซน์ภายนอกที่สวยดุดันภายในหรูหราฟีเจอร์จัดเต็มและสมรรถนะการขับขี่ที่เร้าใจแบบรถสปอร์ตไฟฟ้า นี่แหละครับ BMW iX4 2026 สีดำคันนี้ที่หลายคนรอคอย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย BMW ที่กำลังมาแรงมากในปี 2026 กับ BMW iX4 สีดำ Jet Black ที่บอกเลยว่ามีทั้งความหรูหราความสปอร์ตและเทคโนโลยีสุดล้ำครบจบในคันเดียว ซึ่ง X4 รุ่นนี้ถือเป็นการต่อยอดจาก X3 แต่ถูกปรับปรุงใหม่ทั้งดีไซน์และสมรรถนะ ให้ตอบโจทย์คนที่มองหารถไฟฟ้าระดับพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อมองจากภายนอกสีดำ Jet Black ที่ใช้ในรุ่นนี้มีความเงางามและเน้นความดุดันเป็นพิเศษ